สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมเขยอีสานใต้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเขยอีสานใต้ด้วยนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ สิมาเว้า เรื่องเล่า ให้ฟังครับ คือว่าตัวผมเองนี่ก็ ถูกหวยครับ ก็เลยมาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังครับ
ไผถือ
เมียครับ เมียถือ เพราะว่า <coughs> เมียเป็นคนซื้อครับ ก็นำกันล่ะครับ ตั้งแต่มื้อวานพุ่นล่ะครับ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชม ฟังมื้อนี้ครับ แล้วก็ ถือ ก็เลข3ตัวครับ3ตัว แล้วก็2ตัวครับ2ตัวล่างแล้วก็เลขบน3ตัวบนนะครับก็ถือครับ
ไอ้เลขสามตัวนี่ได้มาจากไสครับ
เลข3ตัวนี้ได้มาจาก วัดป่าพุทธอุทยานครับปู่ศรีสัตตนาคราชครับ ที่ผมไปจุดขอจากปู่ครับ
ตรงๆเลยบ่ครับ
ตรงๆเลยครับคือ 457
อ๋อ เจ็ด อ๋อ 475
ครับแต่เลขมันผมก็ซื้อ457 475ครับ
อ๋อแต่ว่าตอนไปซื้อนี่คือซื้อเจ็ดซื้อ475นำ
ซื้อคือกัน
อ๋อตรงๆเลย
ครับแต่เมียเป็นคนซื้อเมียเป็นคนซื้อ ให้เมียซื้อ
เออ
ครับ
อืม
ก็ถือทั้งบนทั้งล่างครับ79ก็ถือ79ก็คือเลขอายุของ ยายทวดครับ ที่ว่า
ที่คอยฝัน
แม่น
อ่า
เดียวฝัน แล้วก็ เลขกับเข่าครับ เข่าทั้งเบิดเลยครับ
อ๋ออธิว่า475นี่ตรงๆแล้วก็มาสองตัวก็ถือ
แม่น
75 อีก
ใช่ใช่ซื้อ
แม่น 2ตัว75ก็ถือ2ตัวล่าง 79ก็ถือ
คือ คนมักซื้อหวยเนาะ ยังไงก็ตัด
<laughs> สรุปว่าถือทั้งหมดเลยบ่นี่
ใช่ก็ซื้อวนเอา
ถือ งวดนี้นะ
อืม
ใช่
ลอตเตอรี่ก็ถือกันวะ
ลอตเตอรี่ก็ถือ
79
ไม่เขาน่ะไปทำคลิปน่ะหลายที่ก็จริงแต่
อืม
คือเราไปทำหลายที่ก็จริงแต่ที่ที่เราคือ แปลกมีความแปลกมีความชื่นใจมีความอยากซื้อมันก็มีไม่กี่ที่หรอกที่เราจะพุ่งใส่ตัวนั้น
อ๋อ
คือวันนั้นไปอ่ะ เพิ่นจุดไปจุดธูปเนาะสีเสียนในคลิปเนาะมันจะมีอีกาห้องอยู่ตลอดเลยบนหัวเศียรพญานาคเนาะ
3 ครั้ง มันก็แปลก
แล้วเขาก็จุดธูปน่ะ มันก็ไม่ติดสักทีเนาะจุดได้แค่สองแล้วตัวที่สามมันก็ไม่ยอมติดจุดตั้งสามครั้งถึงจะติดอะไรอย่างนี้นะเราก็เลยรู้สึกว่ามีความแปลกเราก็เลย
แม่น
ถูกใจตัวนี้แหละอีกอย่างหนึ่งเราก็ศรัทธาปู่ด้วยเนาะเราตั้งแต่เราไปทำคลิปก็คือเริ่มต้นมา
ก็มีความศรัทธาตลอด
ใช่ศรัทธาเริ่มต้นมาจากการที่เราแบบ
ปู่ศรีสัตตนาคราช
เพิ่นฝันเห็นพอปูมันบอก
ครับ
รอบแรก
ใช่รอบแรก
ที่29
ใช่ที่ฝันแล้วก็ได้ถูก29 แล้วทีนี้ก็
ก่อนที่จะไปเนี่ยก็คือฝันเห็นปู่ศรีสัตตนาคราชนะก่อนที่จะไปที่วัด
แล้วก็ รอบที่จะไปจุดก็ฝันอีกที่ว่าฝันเห็นว่ามาหาที่บ้านแล้วพาไปตรงป่าช้านะก็คือฝันเห็นงูใหญ่อย่างนั้นนะ
ใช่ ฝัน เห็นสามรอบแล้วนี่
ใช่
เออที่ว่าบ่เมียงว่าต้องมีเก่าเนาะ
อืม
ใช่
อืม
เก่ามากเลย
อืมแล้ว
อืม
ถ้าฝันเห็นปู่ทีไรจะมีเก้า
นี่ แล้ว แล้วตอนที่จุดธูปเนาะมันก็มีสิ่งที่แปลกคือจุดธูปบ่ติดสามเที่ย
อืม
แล้วก็อีกามาฮ้องอยู่หัวแต่คิดไว้ในใจแล้วว่ามันคือแปลกแท้
ห้องตั้งหลายเที่ยเนาะ
เลขตัวนี้เออมันต้องมาอีหลีก็เลยคิดแบบนี้แล้วก็มาแท้ๆหั่นนี่ครับ
อัน
เลขนี่เข้าตรงๆเลยสามตัว
ว่าสิเฮ็ดคลิปแต่เมื่อวานล่ะค่ะว่าโทรเอิ้นกบหน้ามาเฮ็ดคลิปแต่เมื่อวานแล้วแต่ที่นี่แบบ คือว่าถูกหวยเนาะเขายังไม่เอาเงินมาให้
ก็รอ เอาเงินก่อนนะครับ
เขาดีเขาเอาเงินมาให้แล้วก็เลย
ครับ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยชวนกบหน้ามาครับ
มาทำคลิป อันบ่ได้มาอวดว่าหยังนั่นแหละแต่พูดได้ถึงว่าคือดีใจที่ว่าโอ้เราฝันแล้วเราได้ตามฝันแล้วเราไปขอปู่แล้วก็
ได้
ปู่เมตตาดลบันดาลให้เราได้ตรงนี้แล้วก็งั้นให้คอยถือคอยเป็นคนซื้อ
ครับนี่ไปแล้วครับ
ค่ะก็พ่อได้อยู่ค่ะ
ผู้จัดการครับ
จ้ะ อัน ก็คือนี่ก็คือที่ปู่เมตตาให้มาแล้วก็เป็นของยายค่ะยายทวดนะเล่าอันให้โศกให้ลาภกับลูกหลานค่ะ
นี่อยู่บน
ก็คือพอได้อยู่ค่ะตรงนี้ก็คือดีใจหลายหลายแต่ก็บ่
เอาจับเด้อ
อ่ะมาให้จับซื่อๆค่ะก็เลยได้เฮ็ดมื้อนี้ค่ะเมื่อวานก็ดีใจหลาย
นี่ครับเพิ่นเพื่อเอาเงินมาให้ครับ ก็ที่ อันนี้100,000ครับถูกแสนกว่าบาท
อืม
ครับ
อันนี้คือ
รวม
ถือ
รวมๆแล้วแสนกว่าบาท
รวมๆกัน
ที่ได้
ถือดูบ่ครับแบบนี้
บ่นี่ครั้งแรกในชีวิต
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
แล้วเป็นครั้งแรกที่ว่าได้เลขสามตัว
ที่ถูกหลายปานนี้ แม่น
แล้วก็สองตัว
แม่น
แล้วถึงพร้อมกัน
อืม
ทั้งหมดเนี่ยค่ะคือครั้งแรก
ปกที่เคยถือก็คือหลักหมื่นแต่รอบนี้ถือหลักแสน
อืม
คือว่ามันถือหลายนะครับ
คือมัน ว่าก็ถือหลาย
ก็ถือว่าปู่สาธุที่เพิ่นให้โชคให้ลาภมานะครับ
อืม
ครับ ก็ถือว่า เดี๋ยวก็สิไปทำบุญ นำไอ้ที่วัดที่ปู่อยู่นำล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ เอาถือเอาอันนี้
มันเป็นของก่อยอยู่แล้ว
เนี่ยหาให้ท่านผู้ชมเบิ่งมอๆเด้อ
ถ้าแบ่ง
นี่ครับ
เงินแสน
บารมีปู
เงินแสนครับบารมีปู่ที่ให้มานี่ครับ
ค่ะแล้วก็ยายช่วยให้ลูกหลานได้ต่อทุนได้ทำมาหากินเนาะ
อันนี้คือที่ร่วมไว้ครับนี่100,000พอดีครับ
อืม
แล้วก็
ส่วนหนึ่งก็
แสนกว่าบาท อันที่เหลือก็ เป็นแบงค์ย่อย ก็เก็บไว้ครับอันนี้คือ
ถ้าแบ่งกันบ่ถือแบ่งมาทางนี้เด้อจัก100 200
ซื้อขนมสุกบหน้ากินอยู่ เอิญมากินขนมนั่นแหละค่ะเอิญมากินข้าวน้ำกันค่ะ
ครับ
อืม
มื้อนี้ก็หนึ่งไก่ต้มไก่ครับ
ก็คือหมู่กันไปน้ำกัน เลี้ยงกันกินไปจ้ะ
ครับ หมู่กันครับก็เอิ้นมากินข้าวนำกัน
ก็ มันก็เป็นทุนเป็นรอดเอาไว้เฮาไปเฮ็ดคลิปเนาะมันก็มีต้นทุนได้จ้ะค่ารถค่าล่าไหว้พระทำบุญ
ครับ เพราะว่า แต่เราไปแต่ละหม้องเนาะอย่างน้อยก็ถวายปู่แต่ละหม้องเนาะ
จ้ะแม่น
4 500อืมประมาณนั้น
แม่นค่ะ ซื้อของถวายซื้อของบูชาซื้อน้ำมันรถไปค่ะ
ครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเนาะครับ ถ้าผู้ใดอยากถูกหวยก็กดติดตามผมไว้เด้อครับ และก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยาก บอกก็คือว่าผมขอขอบคุณ FC ของกบหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามากดติดตามให้ผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนำครับผม สำหรับ FC จากที่ช่องของกบหน้า Official เนาะครับที่มาเบิ่งผมแล้วก็กดติดตามให้ผมเนาะครับ
ส่งยังนะ
กบหน้า
ไอ้พูดเต็มๆด้วย
Official ครับเว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่ง
<laughs> คนหาอยู่หลายรอบเลยจ้ะท่องจำไว้นะ
ครับ ครับก็ดีใจหลายครับผมกับแฟนนะครับ ก็บ่เคยถูกหวยหลายปานนี้เนาะครับ ก็พอดี
แต่ว่าคร่าวๆเนาะแต่ที่จำได้เนาะตั้งแต่พา บ่าวเมฆไปเฮ็ดคลิปตั้งแต่เทื่อแรกก็29เนาะ
เจอเลย
ค่ะ
แม่น
ถือมาเรื่อยๆเลย
ตอนนั้นฟัน
อืม
ค่ะ
ถึก
29มาแล้วก็มาบ้านเลขที่
เจ็ด
บ้านเลขที่ 72
725 3ตัว
อืม
ค่ะ
แล้วก็มาถูก69
ถูกซุงวด
ถูกซุงวด
แต่ถูกบ่ค่อยหลายบ่หลายซ้ำงวดนี้
นิดๆหน่อยๆแน่
แต่ว่างวดก่อนนั่น23ที่ว่าตามแล้วบ่ได้ซื้อ
ๆจ้าบ่ได้ซื้อ
แต่ว่ามาถือลอตเตอรี่เลขหน้า
มาถือไอ้666
เออมันถูกไอ้นั่นครับ
เออ
จ้า
แล้วก็แฟนเขาก็ถูก50
เออ
อืม
50ที่ว่า
50 งวดที่ผ่านมา
อืม
ยายเขาตายอยู่บ้านหลังเลขที่หลัง50
เมื่อกี้
อืม
เนาะ
ครับ
ของยายรอบแรกเนาะ
อืม
50
รอบ
50
รอบสอง
งวดนี้
รอบแรก
มาอายุ
นี่รอบสองมาอายุ 79
อืม
อืม
แต่อืม
ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะตามต่อแน่นอนมันจะมีที่ยังไม่ออกก็คือเลขฝาโลงกับเลขที่บ้านของยาย
อืมแต่ว่าที่แน่ๆคืองวดนี้จังแฮง
ค่ะ
ถือทั้งบนทั้งล่างสาม
ถึก
จ้า
โต๊ะตรงโต๊ะโต๊ะ
แล้วก็
ถึกเบิดเลย
ถือหมดเลยเออ
ครับ
ทั้งครอบครัวเราเลยทั้ง
ครอบครัว
อ๋อถือทั้งญาติทั้งหมดเลย
ถึกทั้งเนี่ยญาติพี่น้องถูกกันหมดทุกคนเลย
ใช่
อ๋
โอ้ขนลุก
เพราะ
อ
ใช่ค่ะเพราะว่าฝันเห็นยายเนาะป้าเขาก็เจอน้าเขาก็ฝันน้องสาวก็ฝันทุกคนฝันอันเดียวกันเนาะ
อืม เฮ็ดเก่า
อืม
ฝันหลายคนฝัน
เขาก็เลยซื้อก็คือเต็มใจซื้อตัวนี้
เห็นยายทวดแล้วก็ซื้ออายุ เพราะว่าสิซื้ออายุเพิ่นแล้วก็ เลขฝาโลง
อืม
เลข
พศ
พ.ศ.เกิดเล่าแล้วก็เลข
จ้ะ
บ้านเลขที่ แต
ก็เขาบอกว่า
่ เลขบ้านเลขที่ยังบ่ออกเลย
อัน
กับเลขฝาโลง
แถวๆนี้เขาก็ว่าซื้อหวยเนาะมันก็มีเลขอันเลขหยังเนาะแต่ว่า
แต่ก็ซื้อคือเก่า
ถ้าเขามั่นใจแล้วเขาก็เลยใส่หนักเลย
ก็ซื้อคือ
<laughs>
<laughs> จะ
เก่า
คุณจิตใจเท่าใดแต่คือฉันใส่หนักไปก่อนเพราะว่าฉันมั่นใจตัวนี้นะคือ
ครับ
อืม
ฝันเนาะคิดว่ามาแท้นะ
ก็คือสินาก็เนาะได้ก่อนบางใหญ่หนึง
<laughs>
แต่งวดนี้มันไปถูกเลข3ตัวแล้วมันเลยได้หลายเด้
อืม
ค่ะจ้ะมันไปได้
แมน
ที่ว่า
เลขปูนะคะสามตัวเขาสามตัวเนาะ
อืม
ถูกทั้งลอตเตอรี่แล้วก็
จ้ะ แล้วก็เข้าตัดสองตัวเนาะ
เลขทางอื่นอีกนะ
อืม
ก็ได้
โชคดีแฮงเนาะเพราะว่า
นั่นน่ะ ก็อยากถือแบบนี้เรื่อยๆอยู่
<laughs> เดี๋ยววันนี้เอาไหมนะครับเนาะวันนี้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปขอโชคกับเจ้าปู่ไหมเพื่อเราเมตตาแต่ว่าก็มีหลายหม่องเนาะที่ว่าเขา
จ้ะ จ้ะมี
แม่น
เดี๋ยวคอยตาม
จ้ะ
ใหม่
เดี๋ยวไอ้เลขที่เขาเดี๋ยวผมสิเอามาให้เบิ่งครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกครับ
อืม
ที่เข้าไปขอเนาะ
ที่ไปขอ แต่ละสถานที่นะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้นี้เลขเขาหลายหม่องครับ ที่ผมไปขอนะครับ
ที่เข้าหลายหม่องที่ว่าที่เข้าที่เห็นก็คือเลข75เนาะที่ว่าไปพอหลายๆหม่องที่ว่ามี75ค่ะ
75 แล้วก็
แต่ 79นี่ก็คือได้อายุยายคือเนี่ยค่ะ
แม่น
ได้จากการฝันถึงยาย
แต่มันเป็นเลขเขาอ่านได้เลข79
แต่จริงๆแล้ว
แต่เลขล็อกก็ถืออยู่
ถ้ามาไอ้75นี่นะก็ได้ประมาณนึงแต่ถ้ามา
85
85
เออ
โอ้ย
ยิ่งได้หลายกว่านี้
ได้สองตับเลยได้จ้ะ อันนี้มา75เลยตับเดียว
ยิ่งได้หลายกว่านี้
คันจะมา85เนี่ย285หรือ258เนี่ย
ให้ลอตเตอรี่ให้
เก็บไปแล้วเงิน
ค่ะก็จะได้อยู่จ้ะ
เก็บไว้แต่
ก็เก็บไว้เนาะย่าน เจ้าบ้านเอาเงินไปเสี่ยง
ครับ
เอา 258กับ117
อ๋อนี่ ครับ
นี่ค่ะถ้ามันออกเลขนี้เนาะ ก็สิ ได้อยู่
อันนั้นเลข258
ใช่เลขที่ว่าเลขฝาโลงอะค่ะ
258
อันนี้ซื้อเวลา
ก็ที่ซื้อไปที่ซื้อของยายก็มีเลขฝาโลงกับอายุยายนะคะที่ซื้อ แล้วก็ ที่ทุ่มนักใส่นักเพิ่นก็เลยเลขปูเลยล่ะที่เพิ่นไปจุดแล้วเฮามีความรู้สึกว่ามันแปลกๆนะจ้ะไปจุดมองเงินก็คือจุดธูปจุดแล้วก็คือจุดเลยจริงๆนะแล้วทีนี้ ดูคอมเมนต์จากแฟนคลับเนาะหนูไปอ่านในช่องของแฟนเขาบอกว่า อุ้ยลมมันแรงวันนั้นไม่มีลมเลยนะคะมันเป็นวันฝนตกมันเป็นอากาศอ้าวมันไม่มีฝน
แม่
แต่มันก็มีลมแปลก
ไม่มีลมนี่แหละที่เราแปลกคือคนอื่นอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่คือเรา มันไม่มีลมเนาะ
แล้วอีกาอีกาอยู่บน
มันบ่มีลม แล้วก็อีกาที่อยู่บนหัวเศียรพญานาคค่ะหัวเศียรปู่ศรีสัตตนาคราชนะร้องตลอดเนาะ
ผู้ซื้อไป
สามรอบ
สามรอบร้องเสียงดัง
บอกมาแล้ว ขนลุก
ขนลุก
แต่ก็ได้โชคนะเอาโชว์ของกบหน้าให้เบิ่งแหน่
<laughs> นี่ เพิ่นโทรมา บอกเขาก็ว่ามันดีใจน้ำเพิ่น
เกือบถือคือกับรางวัลที่หนึ่ง 30 ล้านของกรมหน้าก็ได้
เกือบถือของกบหน้านี่ คันกบหน้าถือซีบ่แม่นเขามาหนีเลยค่ะ เขยอีsanti ต้องไปหาเพิ่น
สิไปหา ถึงบ้านพุ่นละ
สิไปย่ามเพิ่นอยู่กันเพิ่นถือสิหาเพิ่นพ่อบ่บู
<laughs> เดี๋ยวเอาไมค์วันนี้
จะเขารีบไปทางใด
ครับ
โอเค
ก็โอเคเนาะครับ สำหรับเลขที่ของยายทวดที่บ่ทันออกเฮียเนาะครับเดี๋ยวผมสิบอกท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเด้อครับ ตัวเลขที่ยังเหลืออยู่นะครับผมว่างวดของวันที่16กันยายนพ.ศ. 2564นะครับต้องมาแน่ๆครับเลขที่เหลืออยู่แค่สองหางเนาะ สองหางครับ
โอเค
เดี๋ยวผมสิมาลงในคลิป ต่อไปนี่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ
สำหรับมื้อนี้กินต้มไก่ก่อนมันสิเย็น
แล้วก็
แม่นครับเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวไปสังสรรค์กับกบหน้าก่อนครับ
แม่ กินข้าวแลงก่อนค่ะ
ครับครับก็กินสังสรรค์กันก่อนครับสำหรับมื้อนี้ครับโอเคครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับท่านผู้ชมที่เขามารับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเขยอีsanti นำเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าถ้าคำแก้วไอ้ฝันจะได้กับบะหมี่ฝันจะได้ค่อยบอกให้ทุกคนฟังอีกรอบนึงเนาะ
ค่ะเดี๋ยว จ้าเดี๋ยวสิ
ได้
อ่า
เว้าสู่ฟังคันฝัน
โอ
ครับ
จะเล่าฝันคือเก่าล่ะค่ะ
เคครับ
แต่แฟนพี่เมฆชื่ออะไร
เออนี่ครับซื้อแก้วคำแก้วคืองูใหญ่เออ
อาจจะดวงสมพงษ์กับปู่ก็ได้ค่ะ
เออแมน
ใช่
ครับ
เออ โอเคครับแค่นี้นะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายคลิปห่างๆ